สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก ฮาแลนด์ทำสถิติสปีดเบอร์1เออร์ลิงฮาแลนด์ดาวยิงของ Manchester City นะครับนอกจากจะเป็นผู้นำดาวซัลโวแล้วเจ้าตัวยังยืน1ใน 5 อันดับแรกของนักเตะเจ้าพ่อสายสปีดของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลใหม่เช็คเลยนะครับว่าทั้งหมดมีใครกันบ้าง 5 อันดับของนักเตะที่ทำสปีดเร็วที่สุดของพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2024-2025 ช่วงต้นฤดูกาลนะครับ อันดับหนึ่งนะครับเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์จาก Manchester City ของเรานะครับด้วยความเร็ว 35.74 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ 2 ติโมแวร์เนอร์ของสเปอร์ความเร็วที่ทำได้ 35.69 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ 3 อเลฮันโด กานาโชของแมนยู ความเร็วที่ทำได้ 35.48 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ 4 คาเมรอน อาร์เชอร์ จากเซาท์แฮมป์ตันนะครับทำความเร็วได้ 35.47 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอันดับ 5 มาคัส แรชฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อนบ้านของเราความเร็วที่เขาทำได้ 35.35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่เป็น 5 อันดับนะครับซึ่งแมนซิตี้ของเรานะครับมีทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับที่ส่งเข้าประกวดและยังเป็นเบอร์หนึ่งของเจ้าพ่อสายสปีดในฤดูกาลนี้อีกด้วย มาดูข่าวที่ 2 กันต่อ ปิเก้ยกเรือราชันเต็งหามแชมป์ UCL เจอราร์ด ปิเก้ตำนานของทีมชาติสเปนและบาร์เซโลนานะครับได้ออกมายกย่องว่า Manchester City ของเรานะครับและเรอัลมาดริดคือ 2 ตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ ซึ่งปิเก้ได้ให้ความคิดเห็นอย่างนี้นะครับว่าผมคิดว่าเรอัลมาดริดและแมนซิตี้ต่างเป็นตัวเต็งจากขุมกำลังและทีมนักเตะที่พวกเขามีและผมคิดว่าพวกเขาคือแชมป์ใน 2 ปีหลังสุดด้วยผมเองมั่นใจว่าพวกเขาคือตัวเต็งเลย ลิเวอร์พูลมีโค้ชใหม่ที่อยู่ในระดับ tier 2ของการเป็นตัวเต็งผมคิดว่าซิตี้กับมาดริดจะอยู่ใน tier แรกจากนั้นจะเป็น tier 2ที่มีทีมอย่างลิเวอร์พูลปารีสอาร์เซนอลบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกนี่นะครับเป็นความคิดเห็นของผมนั่นแหละครับก็เป็นความคิดเห็นของเจราร์ด ปิเก้นะครับซึ่งเป็นตำนานของทีมชาติสเปนแล้วก็บาร์เซโลนานะครับได้ออกมาแสดงทัศนะครับบอกว่าทีมที่จะได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่น 2024-2025 นะครับจะเป็นเรอัลมาดริดแล้วก็ Manchester City นะครับซึ่ง 2 ทีมนี้นะครับจะอยู่ในอันดับแรกหรือว่า tier 1นั่นเองนะครับส่วนทีมที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลปารีสอาร์เซนอลบาร์เซโลนาแล้วก็บาเยิร์นนะครับจะอยู่ใน tier 2หรือว่าลำดับที่ 2 นั่นเองนะครับที่จะได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้นี่นะครับก็เป็นทัศนะของเจราร์ด ปิเก้นะครับมาดูข่าวที่ 3 กันต่อรอยคีนชื่นชมฟอร์มลูอิสเล่นดีกับอังกฤษไม่น้อยไปกว่าซิตี้รอยคีนตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้กล่าวชื่นชมผลงานของลิโก้ลูอิสที่ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ครั้งนี้และได้ลงเล่นในเกมล่าสุดเจอกับฟินแลนด์ในศึกเนชั่นลีก เขายังสามารถทำผลงานได้ดีในตำแหน่งแบ็กซ้าย บอกว่าเล่นดีกับแมนซิตี้ยังไงกับทีมชาติก็แบบนั้นลิโก้ลูอิสเขาทำมันได้อย่างยอดเยี่ยมอีกเช่นเคย ทั้งจังหวะการรับส่งบอลเขาทำมันได้ดีมาก ถือเป็นสัญญาณของนักเตะที่ดีที่มีประสิทธิภาพมาก และผมเคยพูดไปแล้วตอนที่เห็นเขาเล่นกับแมนซิตี้เขาไม่ทำให้ทีมอ่อนแอลงอย่างแน่นอน และมันก็จะเป็นแบบเดียวกับทีมชาติอังกฤษตอนนี้ นี่นะครับ รอยคีนตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ออกมาชื่นชมลิโก้ลูอิสแบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ครั้งนี้นะครับติดทีมชุดใหญ่ของทีมชาติอังกฤษนะครับเขากล่าวชื่นชมนะครับบอกว่าเล่นดีมากนะครับไม่ว่าจะเล่นดีกับแมนซิตี้ยังไงก็ยังเล่นดีกับทีมชาติแบบนั้นอีกด้วย และไม่ต้องห่วงนะครับลิโก้ลูอิสนะครับจะไม่ทำให้ทีมอ่อนแอลงนะครับนี่ก็เป็นทัศนคติของทางด้านรอยคีนมาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้กันเลยนะครับอาจจะเป็นข่าวร้ายของทางด้านอาร์เซนอลและเป็นข่าวดีของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับเมื่อแดนกลางอย่างโอเดการ์ดเจ็บ สอบพลาดที่จะเจอกับเรือใบนะครับ มีรายงานว่ามาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมของอาร์เซนอลนะครับต่อแววจะพลาดโอกาสลงช่วยปืนในเกมพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมในวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายนนี้นะครับหลังจากทีมแพทย์ของนอร์เวย์นะครับอย่างโอลาแซนนะครับเขาได้เผยว่าอาการข้อเท้าพลิกที่ทำให้โอเดการ์ดน่าจะพลาดลงสนามอย่างน้อยเป็นเวลา 3 สัปดาห์ในขณะที่เดอะมิเรอร์มีรายงานว่ามาร์ตินโอเดการ์ดอาจจะต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านานถึง 1 เดือนเลยทีเดียวและขอให้หายไวนะครับโอเดการ์ดถือว่าเป็นข่าวดีของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่ว่าเป็นข่าวร้ายของทางด้านอาร์เซนอลนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับก็ขอให้หายบาดเจ็บแล้วก็ไม่เป็นอะไรมากนะครับแล้วกลับมาให้ได้ไวๆนะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในเกมที่เจอกับอาร์เซนอลแมนซิตี้ของเราจะย้ำชัยชนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีโอเดการ์ดซึ่งเป็นแกนกลางคนสำคัญนะครับอาจจะพูดได้ว่าเพราะไม่มีโอเดการ์ดนะครับก็เลยทำให้อาร์เซนอลนั้นสู้แมนซิตี้ไม่ได้นี่นะครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเขาจะพักรักษาตัว 3 สัปดาห์หรือ 1 เดือนเอาละครับสำหรับ EP นี้แอดมินได้นำข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรพูดคุยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับสำหรับ EP นี้หากแอดมินมีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ